รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ศึกสุดที่รักต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่ารายการนี้นะครับ ขอท้าทายคู่รักนะครับ เพื่อมาพิสูจน์ความรักความสวีทความโรแมนติกความใส่ใจ ผ่านภารกิจสนุกๆของเรานะครับ แบบโรแมนติกเลยนะครับ ที่มีเงินรางวัล1 ล้านบาทเป็นเดิมพันคู่รักของเราในวันนี้นะครับ ฝ่ายชายทั้งคู่เนี่ยนะครับ เป็นคนที่ใช้ปากเก่งมาก แน่นอนครับเขาไม่ได้เป่าขลุ่ยครับเขาอยู่ในวงการบันเทิงของเราคนหนึ่งเนี่ยเป็นดีเจอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นแร็ปเปอร์ big size เลยทีเดียวดังนั้นวันนี้ปะทะฝีปากกันอย่างเต็มๆแน่นอน มาพบกับคู่รักคู่แรกของเรานะครับดีเจอาร์ต EFM และภรรยา
อาร์ต มารุตดีเจหนุ่มฝีปากกล้าหน้าทะเล้นประจำคลื่น 94 EFM ควงคู่มากับภรรยาสาวหน้าหวานรอยยิ้มก็หวานหวานแยมดาราวันโกวิทยาวงศ์ คู่รักที่รักกันมายาวนานถึง 14 ปี ผ่านทุกสุขมาด้วยกันมากมายจนแค่เห็นหางตาก็รู้ใจนี่แหละครับคู่รักดีเจฝีปากกล้าหน้าทะเล้นที่จะเข้ามาร่วมศึกพิสูจน์รักในวันนี้ครับ
คู่แยมชนะแน่นอนชัวร์คบกันมาตั้งแต่เด็กรู้ใจกันมาตลอด
เรารู้จักกันมา 14 ปี ยังไงก็ชนะแน่นอน รับประกันเลยว่าเงินล้านต้องเป็นของผม ครับ
ไม่อย่าก้มเยอะอย่าก้มเยอะตัดทรงผมอันนี้มาเดี๋ยวมันออกทีวีไม่ได้คุณอาร์ตก็
อ๋อโอ้นี่ทรงผมก็หยาบคายแล้วฮะ
ไม่ได้เลยนะเนี่ยต้องขอต้อนรับนะฮะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยหลังแต่งงานกันไปชีวิตโอเคไหมดีนะฮะชีวิตสดใสราบรื่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีมากครับผม ครับครับพี่
ดูอ่อนน้อมถ่อมตนขึ้นเยอะเลยทีเดียวมาคู่ต่อไปครับคู่รักอีกคู่หนึ่งของเรานะครับขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นแร็ปเปอร์ big size นะครับคุณกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่และภรรยา
กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่แรปเปอร์หนุ่มบิ๊กไซส์อารมณ์ดีควงคู่มาพร้อมกับภรรยาไซจิ๋วคุณเบลยุพาพรฤทธิยานทั้งคู่ครองรักกันมา3 ปีจนมีพยานรักด้วยกันนั่นก็คือน้องชูใจ ลูกสาวแสนน่ารักถึงขนาดของทั้งคู่จะต่างกันแต่ความรักที่ให้กันนั้นบอกเลย oversize รักกันสวานชื่นรู้ใจซะทุกเรื่องเป็นครอบครัวที่หลายคู่อิจฉาเลยล่ะครับ
ค่ะ เรามั่นใจว่าคู่เรา รู้ใจกันที่สุดค่ะ ชนะแน่นอนค่ะ
เราน่าจะรู้ใจกันมากอะครับ หรือเปล่าวะหรือเปล่าวะ ใช่ครับเรารู้ใจกันครับ
อ๋อเหรอ คุณก๊อฟครับสวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับภรรยาคุณก๊อฟคุณเบลใช่ไหมฮะสวยอ่ะ
คุณจะหมุนกันอีกนานนะ
เธอเอายังไงเธอจะยังไงเอายังไงเอายังไง คราวนี้ผมขอคุยกับคุณอาร์ตกับคุณแยมนิดนึงก่อนว่าคบกันมากี่ปี
ปีนี้ปีที่14แล้วครับ
โอ้ย
นั่น
รู้จักกันนานมากตอนนั้นเนี่ยเขายังอยู่อนุบาลหมีน้อยหรือยังไง
ไม่ มัธยมแล้วมัธยม
มัธยมแล้วเหรออ๋อ
ประมาณ ม.ปลายแล้วครับ
เจอเขาที่ไหนอะไรไง
ไปเจอกันที่งานเปิดตัวหนังสือพี่อ้นเล่มแรกครับ
ครับ
ผมก็ไปถ่ายรูปที่งานแล้วนางก็แบบนางบ้าดาราไงนางก็มา
ขอลายเซ็น
ไม่แบบมาอยู่ในร่วมงานนี้เราถ่ายรูปเราเห็นแล้วเฮ้ยคนนี้ใช่เลยอ่ะ
มาร่วมงาน
ใช่เลย
สเปคเลย เราก็ให้เพื่อนเข้าไปขอเบอร์ครับผม
คราวนี้ผมเคยเชิญคุณอาร์ตเนี่ยไปออกรายการของผม
ครับ
ไอ้ลองใจก่อนแต่งงาน แล้วคนนี้เนี่ยเขาแบบว่าเขาหึงหวงแม้แต่เพศที่3เนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวนี่ยังไม่ให้เลยนะ
ไม่ได้
คนอย่างนี้ต้องถึงเพศที่สามมากกว่าผู้หญิงครับผม
ใช่
เดี๋ยว
กังวลนะเพราะว่าพี่วิลลี่คือพี่อาร์ตเนี่ยมีเชื้อตั้งแต่เด็ก
ว่าจะเป็นตุ๊ด
ใช่
ไม่ตอนเด็กเป็นเลยพี่
ตอนเด็ก
สมัยเด็กๆคุณเป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ด ทำหน้าพี่
คือมันไม่ให้ไง หน้ามันไม่ได้อ่ะ
เป็นจริงๆพี่
ผมก็แอบตกใจ
ใช่ไง
ใช่คืออยู่กับพี่สาวแล้วก็มีพี่ๆอีก3คนเป็นผู้หญิงหมดเลยที่บ้าน
โอ้มาที่คุณก๊อฟบ้างครับจีบกันยังไงเนี่ยสองคนนี้
ครับ เราเจอกันใน demo
เจอที่เดโมมันเป็นสถานที่ที่แบบวุบวุบ ตลอดแล้วยังไงต่อ
วันนั้นเบลดูหนังพี่ก๊อฟก่อนออกจากบ้านค่ะ แล้วบังเอิญไปเจอเขาในที่นั่น
บ้านดาราบ้านดารา
เบลก็เลยไป
ก็เลยเข้าไปคุยเขาเราก็เลยแบบเฮ้ยก๊อฟขอเบอร์หน่อยดิอย่างนี้เลยเหรอ
ของเราใช่ป่ะ
เขาขอค่ะ
เขาขอเรา
ใช่
พอเห็นบอกตอนเช้านี่มี
มีโทรไปร้องเพลง
คือ
เพลงอะไร
จักรยานคนจน
คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ
คุณรู้สึกยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ค่ะ ปล่อยเขาคุยคนเดียว
ถ้าเกิดคนไม่มีใจมันตัดสายไปแล้วผมแกล้งเมาลองใจดู
โนเมาจริงก็บอกเมาจริงก็บอก
ว่าจะรับสภาพนี้ได้ไหม
สภาพนี้ได้ไหม
คือเวลาจะจีบใครเนี่ยผมจะลงไปต่ำสุดให้เขาดูก่อน
อ๋อ
ถ้าเกิดว่ามันรับสภาพนี้ได้เนี่ย น่าจะอยู่กันได้
วันนี้สนุกแน่นอนเพราะจะมีข้อมูลของทั้งสองคนเรามาดูกันครับว่าศึกที่หนึ่งของเรานั้นศึกลิ้นกับฟัน
ครับ
คู่ไหนจะใส่ใจความรักมากกว่ากันไปชมกติกาเลยครับ
กติกาศึกลิ้นกับฟันสองคู่รักที่ร่วมรับคำท้าจะผ่านบทพิสูจน์กับ3คำถามทายใจที่ต้องถูกต้องและตรงกันคู่รักคู่ใดใส่ใจและรู้ใจกันมากกว่าก็รับหัวใจสะสมไปเลย1หัวใจ
ศึกลิ้นกับฟันที่ได้เห็นไปเรียบร้อยนะฮะกติกาของเรานะครับคำถามคำตอบนะครับที่มาจากตัวตนที่แท้จริงของคู่ของคุณคุณรู้ใจเขาคุณใส่ใจเขาจริงหรือเปล่าเรามาเริ่มที่คุณอาร์ตก่อนเลยนะฮะคำถามมันต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณแน่ๆระหว่างแฟนเพื่อน
ครับ
กับเพื่อนแฟน คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณเลือกอะไร คุณแยมครับเขียนลงไปครับคำตอบของคุณ
เอาล่ะครับแฟนเพื่อนหรือเพื่อนแฟนคุณอาร์ตไปมีคดีอะไรกับใครมาล่ะครับเนี่ย
แฟน
คุณมีเพื่อนผู้ชายเนี่ยหลายคน
เพื่อนผู้ชาย ครับ
คุณไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงของเขาเหรอ
เข้าที่นึกตอนนี้เนี่ย เราก็ไม่เคยไปกระทำชำเราใคร ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพื่อนหรือว่าเพื่อนเพื่อนแฟนแต่คือเราอาจจะมีประเด็นในการเมาส์มอยเยอะเธอฉันว่าคนนี้เป็นอย่างนี้แน่ๆเลยหรือว่าคนนี้นิสัยอย่างนี้แน่ๆเลย
อ๋อ
ชอบมาเมาส์กันที่บ้าน
ครับ
ผมขอตอบว่า แฟนเพื่อนครับ
เรามาดูครับว่าฝ่ายหญิงนั้นตอบว่าอะไรใจตรงกันหรือเปล่าคุณใส่ใจหรือเปล่า แยมครับคุณตอบว่า โอ้ไม่ตรงอ่ะตายแน่ๆเลย แยมเรื่องมันคือ
คือเราคบกันตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะพี่วิลลี่แล้วตอนสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยค่ะพี่อาร์ตจะชอบเจ้าชู้มาก แล้วนางก็จะแบบว่าชอบมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้และกิ๊กที่เขาหาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนเพื่อนแยม
คือไม่คือผมไม่รู้อะ คือถ้ารู้นะ ก็คงไม่แหละ
โอ้แกไม่ปลอมตัวติดหนวดไปคนจะได้จำไม่ได้วะ
อันนั้นละครไทยครับพี่
อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่รู้
อ๋อแล้วควรทีมงานเบาไฟนิดหนึ่งร้อนหมด
ร้อนร้อน
ร้อนหมด
ร้อนร้อนทำไมต้องเหงื่อแตกด้วย
ครับ
แต่ว่าจริงๆอาร์ตเป็นคนเจ้าชู้ไหม
ถ้าแต่ก่อนนะคะเจ้าชู้แต่หลังแต่งงานมายังนะคะ
คบกันมา13 ปีก่อนแต่งงานจับได้กี่ครั้งว่าเจ้าชู้
นับไม่ถ้วนนับไม่ถ้วน
โอ้แกเป็นพวกคาสิโนว่าเลยนะเนี่ยหล่อเลือกได้ ดังนั้นไม่ได้หัวใจนะครับกลับประจำที่ขอบคุณมากครับ
แค่คำถามข้อแรกก็เล่นเอาหนุ่มขี้เล่นอารมณ์ดีแบบคุณอาร์ตถึงกับไปไม่เป็นแก้ตัวไม่ถูกเลยล่ะครับเราไปดูอีกคู่กันต่อเลยครับ
มาดูคุณก๊อฟบ้างครับคุณก๊อฟจะตอบถูกหรือเปล่าเขาจะใส่ใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างสองคนนี้หรือเปล่านะครับของคุณก็คือ ระหว่างโรงเรียนวัด กับโรงเรียนนานาชาติคุณคิดว่าสุดที่รักของคุณ จะเลือกอะไรคำถามมันต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณแน่ๆ คุณเบลตอบก่อนเลยครับ
รู้ละ
คือคุณเนี่ยอยู่ที่บ้านกับภรรยาแล้วคุณชอบซื้อชุดนักเรียนให้ภรรยาใส่หรือเปล่า
ใช่เป็นชุดโรงเรียนวัด เฮ้ยผมชอบ
คิดว่ามันคืออะไรครับ
มันคือโรงเรียนนานาชาติ
โรงเรียนนานาชาติแล้วคุณคิดว่าคำถามมันคืออะไร
คำถามว่าตุ๊กตาหมีที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยเขาเรียนโรงเรียนอะไร
มาดูเฉลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่ครับคำตอบคือ
โรงเรียนนานาชาติ
โรงเรียนนานาชาติถูกต้อง คุณเล่นตุ๊กตาหมีกันที่บ้านสองคน
ใช่ค่ะ
คุณ คู่คุณที่ฟรุ้งฟริ้งอ่ะแล้วตุ๊กตาหมีของคุณก็มีหลายตัว
มีหลายตัว
มีหลายตัวค่ะ
ทุกตัวมีชื่อหมดจะมีตัวหนึ่งที่เรียนที่โรงเรียนอินเตอร์ถูกต้องโรงเรียนนานาชาตินั่นเองนะฮะว่าเอาตุ๊กตาหมีหน่อยครับว่าเขาเล่นยังไง
ครับ ครับ
จริงดำกว่านี้เยอะ
ตัวนี้ นะฮะไม่ใช่เป็นตัวจริงของเขาแต่เป็นตุ๊กตาหมีนะฮะ
เราไปดูแร็ปเปอร์หน้าโหดเวลาอยู่บ้านกับสุดที่รัก
เขาเล่นตุ๊กตาสุดมุ้งมิ้งของเขากันเลยดีกว่าครับ
เมื่อไหร่จะ หาตังมาผ่าตัดเราออกจากกันได้
ก็ไม่ได้อยากจะใกล้มากหรอกสวยก็ไม่สวย
ตัวเองอ่ะดีมากนะเหรอ
ก็ดีอ่ะทำไมมีอะไร
อย่าเอาจมูกมาชนไม่ชอบ
มือไม่ถึงอ่ะเข้าใจไหม
เดี๋ยวจะไปเล่นบ้างว่ะมันได้อ่ะ
ได้
มันได้ความใกล้ชิดอ่ะโอเคขอบคุณมากนะครับได้ไปนะครับแหมคะแนนตะกี้นำไปก่อนแล้วนะบอกไว้ก่อน
นะ ครับ
และก็เป็นคู่มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งของคุณก๊อฟล่ะครับที่ทำคะแนนนำไปก่อน1-0ครับแหม่หมดกันหนุ่มแร็ปเปอร์มาดเข้มของผมเรามาดูทางด้านฝ่ายหญิงกันบ้างครับ
ในวันที่คลอดน้องชูใจ น้ำหนัก 2,580 กรัมแต่ขอถามว่าน้องชูใจนั้นตัวยาวเท่าไหร่ ระหว่าง 47 เซนกับ 50 เซนครับ คิดดีๆคุณจำได้หรือเปล่าตอนนั้น
จำได้ตอนไปเซลฟี่กับน้อง 47 ค่ะ
พ่อเขาตัวขนาดนั้นลูกเขาอาจจะ50
น้องเกิดมาตัวเล็กมากค่ะ
ตอนนี้อ้วนแล้วใช่ไหมขุนกันแบบเต็มที่มั่นใจว่า
ใช่
47 เซน
ใช่ค่ะ47
อ่ะมาดูครับว่าใจตรงกันหรือเปล่าคุณก๊อฟตอบว่า47 เหมือนกัน ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าชูใจเกิดมาแล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกคุณยังไงกันบ้าง ชีวิตมันสดใสขึ้นไหม
ชูใจเกิดมาเหรอครับ ชีวิตก็ต้องรับงานตอนเช้ามากขึ้น
ใช่ ว่าพูดจริงอ่ะไอเนี่ยแล้วจำไว้ครับอาร์ต ขนาดว่ายังไม่มีนะครับยังรับงานเช้าเลย
จริงครับผม
นั่นออกมาเมื่อไหร่นี่โอ้โห จักวงตีสี่ก็ไป อย่างหนึ่งที่แบบว่าประทับใจมากก็คือว่า คุณก๊อฟเนี่ยแต่งเพลงให้น้องชูใจเห็นบอกว่าให้คุณเบลได้อ่านเนื้อเพลงนี้ถึงขั้นน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวครับ
ถึงขั้นร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย
เกิดเป็นมนุษย์เธอจงตระหนักว่าจะเจ็บปวดเหลือเกินและมีอะไรให้น่าผิดหวังกว่าคะแนนสอบมิดเทอมเธอคือสเปิร์มที่ยังมีชีวิตรอดฉะนั้นเธอจึงชนะตั้งแต่ร้องไห้อยู่ในห้องคลอดอย่ากลัวว่าเธอจะแพ้ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเพราะเธอกลับบ้านยังมียาแดงและผ้าพันแผลของแม่กับพ่อตอนเด็กเธอยังเคยคลานและเธอยังเคยตั้งไข่วันนี้เธอยืนเองได้หกล้มจะสักเท่าไหร่
มันเป็นมุมมองอีกมุมหนึ่งที่เราแบบไม่รู้เลยนะคุณอาร์ตเห็นป่ะผมก็ไม่เคยคิดนะว่าผมเนี่ยเป็นสเปิร์มที่ชนะตั้งแต่ตอนที่อยู่ในห้องคลอด ใช่ว่ะ เราไม่เคยนึกถึงตัวเองเลยว่าเราชนะมาขนาดไหนและเราบางทีเราก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเราเองแต่พ่อแม่เนี่ยจะรู้
ตอนนี้คู่แรปเปอร์มุ้งมิ้งก็นำไปแล้ว2-0ด้านคุณอาร์ตกับคุณแยมต้องเร่งหน่อยแล้วล่ะครับ
มาที่คุณแยมนะฮะคุณแยมพร้อมนะครับมาดูครับว่ารู้ใจกันขนาดไหนครับในวันที่อาร์ตขอคุณแต่งงาน
โห
คุณอาร์ต คุกเข่า กี่ข้าง ระหว่าง หนึ่งข้างแยมแต่งงานกับผมเถอะกับสองข้าง แยมแต่งงานกับผมเถอะ คุณรู้ใจเขาคุณใส่ใจเขาจริงหรือเปล่า คุณอาร์ตครับเขียนคำตอบลงไปครับ ผมจะบอกงี้ให้การคุกเข่าขอแต่งงานเนี่ยบ่งบอกได้ว่าในอนาคตเขาจะเป็นช้างเท้าหน้าหรือช้างเท้าหลังคุกเข่าข้างเดียวปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนเจ้าชาย
ครับ
แล้วเขาเนี่ยพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้สมมุติบอกว่าแต่งงานกับผมเถอะครับ ไม่โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดคุกเข่าสองข้าง
ครับ
แย้มแต่งงานกับพี่นะไม่โอ้ย จบ
จำไม่ได้
คือวันนั้นจำไม่ได้เพราะว่าอยู่บนเวทีก็ตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
เบอร์อยู่แล้วคนก็เยอะ
คนก็เยอะตื่นเต้นด้วย
แล้วก็มองแต่ตาเขา
ใช่
ซึ่งตาเขาก็เล็กมากด้วยเราก็ไม่รู้ต้องเพ่ง
คือพี่อาร์ตเนี่ยเป็นคน balance ไม่ดีอะค่ะพี่วิลลี่นั่งพับเพียบก็ไม่ได้ คุกเข่าข้างเดียวยังก็ไม่มั่นใจ น่าจะ สองข้างค่ะ
สองข้างนะครับคุณอาร์ตครับคำตอบของคุณคือ คุกเข่าสองข้าง วันนั้นในงานคอนเสิร์ตนะ DJ on Stage versus the Star
ครับผม
คุณไปขอเขาแต่งงานต่อหน้าเป็นคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น รู้ไหมว่าจะขอแต่งงาน
ไม่รู้เลยค่ะ
กะไว้ว่า
กะไว้ว่าน่าจะไปเที่ยวเกาหลี เพราะว่าหลังจากทริปคอนเสิร์ตเนี่ยเราจะไปเที่ยวเกาหลีกัน คิดว่ายังไงก็คงไปขอเกาหลีชัวร์
โอ้ คุณคิดไว้แล้วว่าเฮ้ยมันมีเอะว่าจะขอ
แต่ว่าคิดว่าน่าจะเกาหลี
เป็นการขอแต่งงานที่เรียกได้ว่าสวีทมากและบนเวทียิ่งใหญ่คนเห็นกันเยอะแยะ
ครับ
กล้องเกิ้งพร้อมเลยทีเดียว
ใช่ครับไม่ต้องทำ presentation ในการแต่งงานเลย ทุกอย่างเขาตัดมาให้ผมเรียบร้อย
คำตอบนะครับก็คือคุกเข่าสองข้างถูกต้อง เอาไป1คะแนนคู่นี้
และนี่ก็คือภาพความประทับใจในวันนั้นของคุณอาร์ตกับคุณแยมครับ
วันนี้ผมพร้อมที่จะเซอร์ไพรส์เขาแล้วครับ ผม ขอคุณแต่งงานได้ไหมครับ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัว
ในที่สุดคุณแยมกับคุณอาร์ตก็ตีตื้นทำคะแนนขึ้นมาเป็น1-2แล้วล่ะครับแต่จะโชว์ความรู้ใจตีเสมอได้จากคำถามข้อสุดท้ายหรือเปล่าต้องมาดูกันครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เรามาดูกันครับว่าหากสุดที่รักของคุณสามารถที่จะแปลงโฉมคุณสองคนได้ คิดว่าจะออกมาเป็นแบบใดเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลยตัดหัวทิ้งเอาหัวใหม่มาใส่
โอ้โหพี่ แล้วก็เติมแต่ง
เติมแต่งไปคุณคิดว่าสุดที่รักของคุณอยากให้คุณแปลงโฉมมาเป็น 1. หล่อตีเกาหลีหรือ 2. อิตาลีซิกแพค สาวๆพร้อมแล้วเขียนคำตอบครับ
เบลอะมีผู้ชายในดวงใจอยู่ 4-5 อันดับครับ เอ๊ะคนนี้จะเป็นจีดากอนอันดับ 2 จะเป็นเจปาร์คอันดับ 3 เป็นอะไรไม่รู้แต่ไม่มีครับพี่
ไม่มีเลย
เพราะฉะนั้นถ้ามันเปลี่ยนหัวผมได้ผมก็ว่ามันน่าจะเปลี่ยนหัวผมเป็นเกาหลี แต่ว่าผมดูเหมือนหมูย่างเกาหลีมากกว่านะครับพี่
จริงป่ะดังนั้นคุณยืนยันว่าคำตอบของคุณคือ
น่าจะเป็นเกาหลีแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเมียคือถึงหน้าไม่เหมือนเกาหลีแต่ก็พร้อมดูซีรีส์ไปกับเธอนะครับผม
ลำบากผมต้องคิดไปเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่สบายอยู่แล้ว
เดี๋ยว
อาชีพพี่
ถ้าให้เดาเนี่ย กลับบ้านทุกวันผมนั่งดูหนังก็ดีหรือว่าเล่นเกมก็ดี ข้างๆเขาจะมีนอนแล้วก็เล่น iPad อันหนึ่ง
ครับ
พร้อมกับซีรีส์เกาหลีที่เขาดูทุกวันเดโอป้าเดเบ เกมเราก็ยิงปั๊บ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 เด เด เขาน่าจะให้ผมเป็นหล่อตี๋เกาหลีแน่นอนฮะ
มาดูกันนะครับว่าหล่อตี๋เกาหลีหรือว่าอิตาลีซิกแพค สาวๆพร้อมแล้ว เปิดคำตอบครับ
และภรรยาของทั้งคู่จะเลือกข้อไหนมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
หล่อตี๋เกาหลีทั้งคู่
สเปคก็คือตี๋ขาวสูงค่ะ
ตี๋ขาวสูงหูตรงเลยว่ะ คุณได้ความฝันของคุณเดี๋ยวนี้ครับ
ตี๋ขาวสูง
คือใจแยมอ่ะก็ชอบซิกแพคค่ะพี่วิลลี่แต่คือดูด้วยก็คือยากอ่ะ
ผู้ชายคนนี้ถ้าแค่คุณสั่งเท่านั้นเขาจะทำซิกแพคให้คุณทันที
ใช่
คุณให้กำลังใจเขาเพราะตอนนี้เขามี1แพ็คแล้วยังขาดอีก5แพ็คเท่านั้นเอง เรามาดูอิตาเลียนซิกแพคก่อน
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณ2คนเป็นอิตาเลียนซิกแพคเนี่ยหน้าตาคุณจะเป็นอย่างนี้ครับ คุณอาร์ตคือเวลาเป็น
ผมดูแล้วเหมือนเบนชลาทิศเลย
โอเคไหมถ้าสามีตัวเองเป็นอิตาเลียนซิกแพคแบบนี้
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาของคุณก๊อฟนี่
มันว่าทุกวันนี้ก็มีอย่างนี้
เอาเหรอ โอ้โห โอ้โหแต่ถ้าเกิดว่าพวกคุณเป็นเกาหลีนะ หล่อตี๋ หล่อตี๋เกาหลี
สรุปแล้วรายการนี้เชิญมาทำร้ายกันใช่ไหมครับ
สรุปนะครับคะแนนนะฮะตอนนี้นะครับคุณก๊อฟกับคุณเบลนะฮะชนะไปก่อนนะครับได้1หัวใจ เดี๋ยวเรากลับมากันต่อนะครับเพราะว่าเกมหน้าของเรายังมีแข่งขันกันต่อนะครับศึกหวานมันฉันคือเธอ
ในที่สุดคู่รักมุ้งมิ้งของแร็ปเปอร์บิ๊กไซส์ก็โชว์ความรู้ใจคว้าหนึ่งหัวใจนำไปก่อนนะครับช่วงหน้าศึกหวานมันฉันคือเธอผู้ชายไม่เกี่ยวกับภารกิจลุยเดียวของสาวๆจะสนุกสนานขนาดไหนช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
จะไหวเหรอ
ไม่ไหว แต่สู้